สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94 Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่า ไปดูนะคะ ความรู้สึกลึกๆในใจเขาอะที่เขาเก็บซ่อนเอาไว้อะเขาเก็บซ่อนอะไรไว้ในเรื่องราวของคุณ ความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะ ช่วงนี้แพนก็มีเปิดสอนไพ่ยิปซีนะ สามารถมาเรียนได้ ใครไม่มีพื้นฐานก็ดีมาเรียนนะคะ เดี๋ยวแพนจะปูพื้นให้อย่างเรียบ <laughs> เนียนเลยนะคะ คุณจะได้มี ทักษะมากขึ้นในการอ่านไพ่ เปิดไพ่เองก็ได้นะ สอนเชื่อมโยงในการเล่าเรื่องแบบไพ่ random อย่างนี้ก็ได้นะ ก็ว่ากันสนใจก็ติดต่อนะคะ ความรู้สึกในใจเขาที่มีต่อคุณที่แอบซ่อนไว้นั่นก็คือ เขาอะแอบมีใจให้คุณมาเนิ่นนานแล้วแหละแต่ตอนนั้นน่ะตัวคุณอาจจะยังไม่ได้สนใจ เพราะคุณอาจจะมีคนของคุณอยู่ในช่วงเวลานั้น ยังไม่ได้จบกับคนเก่าๆนะ แล้วเขาก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยแฝงตัวเป็นแบบ เป็นกัลยาณมิตรกับคุณบ้าง เป็นเพื่อนกับคุณบ้าง แต่การที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะเขาไม่ได้หวังผลแค่นั้น เขาอยากที่จะได้สานสัมพันธ์กับคุณ สิ่งที่เขาแอบซ่อนไว้ในใจนั่นก็คือเขาชอบคุณตั้งแต่แรกเจอ เขามีความรู้สึกว่าเหมือนกับเขาได้เจอ เนื้อคู่ของเขา คนเก่าๆในอดีตชาติของเขา เขามีลางสังหรณ์แบบนั้น ก่อนที่จะเจอคุณซะด้วยซ้ำ แล้วเวลาหลังได้เจอคุณเขาก็เคยฝันถึงคุณเสมอ ในฝันน่ะเขารู้สึกเสียงหัวเราะหรือเสียง คุณพูดน่ะมันเป็นสำเนียงเดียวกันน่ะ แต่ คือจะเห็นเป็นภาพลางๆ และจนโชคชะตานำพาให้ได้มาเจอกันนั่นแหละเขาก็ยิ่งคุ้นใหญ่ เฮ้ยมันใช่ในคนในฝันนั้นน่ะ แน่ๆเลย แล้วเขาก็พยายามหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง ไปตระหนักรู้ ใช่ไหมอ่ะ คู่ของเราคือคุณ เขาพยายามนะ ที่จะพูดคุยกับคุณ ผ่านสื่อโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่ บางครั้งก็ส่งข้อความให้ บางครั้งก็ส่งรูปภาพให้ นั่นแหละ เขาเรียกว่าเป็นการจีบของเขาแล้วนั้นน่ะนะ คุณอาจจะมองว่า เฮ้ย คนคนนี้ตกลงชอบฉันหรือเปล่าเนี่ย ทำแบบเนี้ยคุยกันมาชาติหนึ่งแล้ว ยังไม่มีอะไรกระเตื้องเลย จะบอกว่านั่นแหละเป็นการจีบของเขาแล้วนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนสวย เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนน่ารัก มันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่เขาจะไม่รู้สึกอะไร เขาแอบไปขอพรจากพระด้วย ผมไม่ขออะไรมาก ผมอยากได้ความสัมพันธ์นี้ ผมอยากให้เขาเป็นตัวจริง ผมอยากเป็นครอบครัวกับเขา ผมรักเขา